ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร
ผลงานวิจัยโดย ศาสตราจารย์ ดร.พิเชษฐ์ วิริยะจิตรา
คุณณัฐเศรษฐ์นี่มีเรื่องของโรคกระเพาะกรดไหลย้อนแล้วก็แพ้อากาศ ผมกำลังเดาอยู่ว่าอันไหนมาก่อนมาหลัง เป็นอะไรก่อนครับ
ก็ ขอเกริ่นนิดนึงนะพี่นะเพราะว่าสมัยผมช่วงที่ผมเรียนปวสอยู่เนี่ยผมเรียนรอบบ่าย
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาจะทานอาหารเช้าเนี่ย ผมก็ บ่ายโมงผมถึงจะได้ทานนะครับที่ช่วงเที่ยงไปเลยเพราะว่าเวลาเข้าเรียนปุ๊บเวลาทานอาหารก็ทานไม่ได้ละ
อืม
ครับก็เลยอาหารเช้าก็คือเที่ยง
ตื่นกี่โมงครับ
ตื่นก็2 โมง 3 โมงเนี่ยครับแต่ว่าช่วงเช้าผมจะไม่หิวข้าว
อ๋อช่วงเช้าไม่ได้ทานจะมาทานมื้อเช้าอ่าฮะ
เพราะว่าดื่มกาแฟตอนเช้าครับผมครับ
ก็คือบ่ายโมง
ครับ
ครับแล้วก็เข้าเรียน
ใช่ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นก็โรคกระเพาะมาก่อนเลย
ครับผม
นะครับตอนนั้นเนี่ยโรคกระเพาะเป็นรุนแรงแค่ไหนครับ
ครับ ก็มีความรู้สึกว่า มันเวลา มันจะเจ็บตรงนี้นะพี่นะครับแล้วเวลาช่วงซีกซ้ายเนี่ยครับ
จุก จุกใช่ไหมฮะเป็นจุกเสียดเสียดนะฮะอ่าฮะ
ครับ ครับ ใช่ครับเจ็บ แล้วเวลาทานอาหารลงไปเนี่ยผมจะต้องใช้มือกด นะครับเพื่อไม่ให้มันเจ็บ เพราะว่า หลังจากเรียนจบปุ๊บเนี่ยผม เข้าสู่อาชีพค้าขาย
ครับ
นะครับเวลาขับรถเนี่ยคนที่ไม่ได้ขับเกียร์ออโต้นี่จะรู้นะครับเพราะว่าขาซ้ายต้องเหยียบคลัตช์ใช่ไหมครับ
อืม
เพราะฉะนั้นผมจะต้องช่วยมือกดข้างหนึ่งเวลาทานอาหารใหม่ๆนะครับมันเจ็บ
อืมอืม
ครับต้องอย่างนี้ครับเพราะว่ามันจะดันขึ้นถ้าไม่ใช้มือกดมันจะเจ็บตรงนี้
โอ
ครับครั้บ
อันนี้รุนแรงไหมครับอาจารย์ครับโรคกระเพาะ
ก็ มันก็คงจะอักเสบค่อนข้างเยอะนะฮะมันถึงได้เจ็บอะนะฮะ
อืมอืม
ก็น่าจะรุนแรงเหมือนกันนะครับ
ไปหาคุณหมอไหมฮะ
ไม่ได้ไปหาครับ
ไม่ได้ไปหา
ครับครับ
แล้วทานยาอะไรยังไงตอนนั้น
ก็พยายามทานอาหารนะครับทำอาหารให้ปรับเวลาลงมานิดนึง
ครับ
มันก็ดีขึ้นแต่ว่าเวลาทานลงไปเนี่ยปุ๊บ มันจะต้องเป็นอาหารอ่อนๆนะครับเวลาเราหิวมาก
อืม อืม
ผมมีความรู้สึกว่าเวลาผมหิวมากๆเพราะแล้วผมไม่ได้ทานอาหาร ผมจะช่วยช่วงจังหวะที่ทานอาหารไม่ได้ผมจะกลืนน้ำลายลงไปช่วย เพราะว่าเวลากระเพาะมันบีบนี่ผมมีความรู้สึกว่ากระเพาะมันบีบแล้วมันจะมีน้ำไหลขึ้นมานิดนึง รู้สึกจะขมๆด้วยครับ
อ๋อขึ้นคอเลย
ครับครับ ครับ
กรดไหลย้อนนี่มันเกิดจากการที่ไม่บริโภคตรงตามเวลาด้วยเหรอครับอาจารย์ครับ
ก็มันอาจจะมีสาเหตุมาจาก อันนี้เป็นอันต้นที่ก่อให้เกิดโรคกระเพาะก่อนนะคะแต่ทีนี้
ครับ
จากการที่มันเป็นนานเป็นเรื้อรังอะไรเงี้ยนะคะแล้วไม่มีอาหารเข้าไปนะคะ
อืม ครับ
การทำงานของทางเดินอาหารมันก็อาจจะผิดไปจากปกติหรือกินอาหารที่ มีไขมันเยอะ
ครับ
เวลาหิวมากๆก็อาจจะกินเยอะเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืมอืมอืม
พวกนี้มันก่อให้เกิดกรดไหลย้อนทั้งนั้นเลยนะคะ
ครับ ครับ
หรือว่าบางคนก็มาจากกรรมพันธุ์แต่อันนี้ไม่น่าจะใช่อันนี้อาจจะมาสาเหตุจากการที่ขึ้นต้นกินอาหารไม่ตรงเวลาเป็นโรคกระเพาะก่อน
พฤติกรรม อืม
แล้วก็ต่อมามันก็เลยตามมาด้วยกรดไหลย้อน
คือผมเคยไปหาคุณหมอว่าคุณหมอก็ถามว่าเรื่องกรดไหลย้อนเนี่ยเป็นยังไง ก็ถามผมอะดื่มกาแฟไหม ทานของทอดของมันไหมทานถั่วไหม นอนดึกไหมเครียดไหม กินอาหารไม่เป็นเวลาไหมทุกอย่างเข้าได้หมดเลยเพราะฉะนั้นกรดไหลย้อนเนี่ยมันมาได้หลายวิถีทางด้วยกันนะครับตอนนั้นเนี่ยเจ็บป่วยถึงขั้นไหนฮะเรื่องของกรดไหลย้อนแล้วก็โรคกระเพาะ
ก็ไม่คือเจ็บท้องเฉยๆแล้วก็ ผมรู้สึกว่าผมหนักตอนที่
ขมคอ
ครับเวลาทานอาหารช่วงเย็นนะครับ
ครับ
มันจะเลื่อนอาหารเย็นของผมก็คือประมาณ 3-4 ทุ่ม
อืม
แล้วเวลาผมทานอาหารลงไปเนี่ยช่วงหลังนี่ไม่ว่าอาหารจืดหรืออาหารเผ็ด มันจะมีผมนั่งอยู่ในเวลาผมทานอาหารเสร็จปุ๊บแล้วมันจะมีตีขึ้นไปถึงคอเนี่ย
ลมตีแก๊ส
ไม่ใช่ครับมันมีขมๆเหมือน
น้ำย่อย
ไหลขึ้นครับครับ
คือกรดไหลย้อยนะขมๆคือน้ำดี
ครับครับ
อ๋อน้ำดีใช่ไหม
น้ำดีค่ะคือมาจากลำไส้ส่วนต้นนะคะมันไหลย้อนขึ้นนะคะ
ย้อนขึ้น อืมอืม อืมซึ่งอันตรายถึงเห็นบอกว่าเสียชีวิตได้ใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
เข้าสู่หลอดลมถ้ามันไหลขึ้นมาหลอดอาหารหลอดลมอะไรมันต่อกัน
ครับ
นะคะคือมันต่อกันในช่วงปากเนี่ยนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้ามันไหลกลับไปเข้าหลอดลมเนี่ยมันก็อันนี้ก็เป็นอันตรายได้
มันก็จะไปกัดหลอดลม
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเอาละแล้วตอนนั้นหมอก็ไม่ได้ไปหา
ไม่ได้หายครับ
ก็เปลี่ยนวิธี
ครับครับเปลี่ยนพฤติกรรมนิดนึง
พฤติกรรมเอานะครับแล้วเรื่องของการแพ้อากาศล่ะครับ
ครับ แพ้อากาศนี่ ถ้าเป็นช่วงอากาศหนาวหรืออากาศเย็น ถ้าผมตื่นขึ้นมานะปุ๊บเมื่อได้รับอากาศเย็นขึ้นมาผมจะจาม
ครับ
จามแล้วมีน้ำมูกไหลตอนเช้านะครับ
อืม
แล้วก็ถ้าอากาศเย็นมากเนี่ยผมจามจนขึ้นตรงนี้เลยพี่ขึ้นปวดหัวมาก
อืมอืม
มันจามแล้วมัน จามไม่หยุดนะครับแล้วก็มันจะดันขึ้นปวดตรงนี้ครับทำให้ปวดหัวมาก
อืม ปวดขมับนะฮะ
ครับครับ
อืมคุณหมอบอกไหมครับว่าเป็นแพ้อากาศ
แต่ว่าผมไม่เคยไปหาหมอเลยครับ
ไม่ได้ไปหาเลย
ครับครับครับก็คือจะซื้อยาคลินิกกินก็คือตัวเม็ดเหลืองๆนะครับเม็ดเล็กๆแล้วก็
แก้แพ้
นั่นคือหนักสุดแล้วก็ถ้าเป็นเบาๆก็คือใช้พารา
อ่าฮะ
ครับครับ
ผมว่าอย่างนี้ก็ไม่ถูกต้องเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ครับ
ไม่ถูกต้องเหมือนกันนะคะจริงๆต้องให้หมอวินิจฉัยและให้หมอสั่งจ่ายยานะคะ
ครับ
คือถ้าเราแพ้อากาศนิดๆหน่อยๆเช่นอากาศเย็นแล้วก็น้ำมูกไหลอย่างนี้
ครับ
อันนี้เภสัชกรจ่ายได้นะคะเขาก็จะจ่ายยาแก้แพ้แต่ว่าถ้าอาการมันเพิ่มขึ้นหรืออะไรพวกนี้ก็อาจจะต้องให้หมอตรวจก่อนนะคะ
ครับ อืมสุดท้ายแล้วทำไมถึงต้องมาเลือกรับประทานบิม
ผมก็มาฟังท่านดร.บรรยายนะครับก็เกิดความประทับใจ เพราะว่าจริงๆแล้วช่วงที่ผมขายมังคุดเนี่ยผมจะรู้ว่าราคามันตกต่ำมาก และจังหวะที่ท่านดรเนี่ยท่านบรรยายบอกว่าท่านช่วยเหลือเกษตรกร ก็เกิดความประทับใจในคุณธรรมของท่านดรส่วนหนึ่งนะครับ
อืม
แล้วก็คือช่วงหลังเนี่ยท่านบรรยายเกี่ยวกับ ผู้ป่วยที่เป็นโรค ก็เลยพอดีมีจังหวะโรคกระเพาะพอดี
ครับ
ก็เลยตัดสินใจซื้อ
ไปลองทาน
ครับผมหนึ่งกระปุก
อือฮึ
ครับ หลังจากนั้นทานผมจะทานตอนช่วงท้องว่างตื่นเช้าขึ้นมาแล้วก็ดื่มน้ำตาม2แคปซูล
ครับ ครับ
ก่อนนอน2แคปซูลประมาณสัก อาทิตย์กว่าๆเนี่ย ผมรู้สึกว่าเวลาผมทานอาหารเข้าไปแล้วช่วงเย็น มันไม่แสบคอนะครับเริ่มดีขึ้น
อืมอืม อืมอืม
ก็เลยเกิดความประทับใจครับครับ
ผลก็คือเกิดกับตัวเอง
ครับ
นะครับ
ครับ
ได้ลองพฤติกรรมก็ไม่ได้เปลี่ยน
ก็เหมือนเดิมครับเหมือนเดิม
อาหารเช้าก็ประมาณ กี่โมงฮะ
4 โมงขึ้นครับอาหารเช้าผมครับผม
4 โมงขึ้นนะครับก็เรียกว่าสายแต่ว่ามีรับประทานบิม
ครับครับ ครับผม
ทุกวันนี้ก็ยังรับประทานอยู่
ตอนนี้ประมาณ6 เดือนแล้วครับต่อเนื่องเลยครับ
6 เดือนต่อเนื่อง
ครับผม
อาการจุกเรื่องของกรดไหลย้อนไม่เป็น
ไม่เป็นครับตอนนี้
แล้วภูมิแพ้ฮะ
ภูมิแพ้ ถ้าช่วงถ้าร้อนๆแล้วผมเปิดพัดลมยังมีอาการนิดนึง แต่อากาศเย็นนี่ไม่กลัวแล้วครับตอนนี้ ครับไม่มีการจามครับผม
เจอได้เลย อ่าฮะ2-3 วันก่อนเย็นสบาย
สบายมากครับ
สบายมากเลย
ครับผม
บิมเข้าไปทำอะไรในตัวของคุณณัฐเศรษฐ์ครับอาจารย์
ก็คงจะเป็นเพราะไปทำให้ระบบภูมิคุ้มกันดีขึ้นนะคะ
ครับ
ก็คือไปปรับระบบภูมิคุ้มกัน คือระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยมันเป็นคำตอบของแทบทุกอย่างเลยนะคะถ้าระบบภูมิคุ้มกันดีโรคจะไม่ถามหา
อืม ครับ
นะคะอันนี้คือคำตอบ
สุดท้ายแล้วก็คือเขารักษาตัวเขาเอง นะครับบิมเป็นตัวไปช่วยกระตุ้น
ครับ กรณีนี้เนี่ย กรดไหลย้อนก็เกิดขึ้นเนี่ยจากอาการอักเสบในระบบแล้วก็มันมีความผิดปกติแล้วก็มันก็ไหลย้อนขึ้นมานะฮะ ส่วนไอ้เรื่อง ภูมิแพ้
ครับ
นะภูมิแพ้จริงๆทั้งสองอาการเนี่ย ผลิตภัณฑ์ Operation BIM จะให้ผลในการยกระดับคุณภาพชีวิต
ครับ
อย่างรวดเร็วมาก
อืม
เดิมทีเราเคยบอกว่าถ้าหากว่าเป็นโรคกระเพาะหรือกรดไหลย้อน Operation BIM ฉมังมากที่สุด
ครับ
นะฮะแต่ปัจจุบันนี้พอผลการทดสอบออกมาจากศูนย์วิจัย เทคโนโลยีชีวการแพทย์ของศาสตราจารย์ดร.วัชระออกมา
ครับ
มันทำให้เราเปลี่ยนความคิด ว่าโรคภูมิแพ้เนี่ย Operation BIM เนี่ยจะช่วยได้ไวที่สุด
อืม
ไวกว่าโรคกระเพาะนะครับ
อืม
สาเหตุก็เพราะว่ามันไปลด TH2 นะครับ
อืม
แล้วก็ไอการลด TH2 เนี่ยนะครับเป็นคำตอบของอาการทั้งสองอย่างนะฮะที่มันดีขึ้นนะฮะ
ครับ
แล้วก็ฉมังมากๆอย่างรวดเร็วนะครับรวดเร็วจนกระทั่งเราบอกว่าป้องกันไว้เถอะถ้าจะไม่ต้องการที่จะให้เกิดโรคภูมิแพ้นะ เช้า1แคปซูลก่อนนอน1แคปซูลก็ชัดเจนสามารถรอดจากอาการภูมิแพ้ได้ค่อนข้างจะชัด
ครับ ครับปริมาณที่รับประทานก็ให้รักษาระดับอย่างนี้ไว้ใช่ไหมฮะอาจารย์
ใช่ครับก็1แคปซูล2แคปซูลต่อวันครับสบายๆ
สบายๆนะครับครับผมขอบคุณคุณณัฐเศรษฐ์ครับ